หนึ่งประโยชน์ของการที่ที่ดินมีฝาแฝดรู้ใช่ไหมว่าที่ดินของเราทุกคนเนี่ยมันมีฝาแฝดของมันอยู่ ฝาแฝดของมันเนี่ยถูกเก็บไว้ที่สำนักงานที่ดิน ก็คือโฉนดที่ดินที่เรียกว่าฉบับสำหรับกรมที่ดินนั่นเอง และอีกฉบับหนึ่งก็คือที่อยู่ในมือเรานั่นแหละ ที่เรียกว่าเป็นฉบับสำหรับเจ้าของที่ดิน ประโยชน์ของการที่ที่ดินมีฝาแฝดคือคุณสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบโฉนดของที่ดินเพื่อนบ้านได้นะคุณกำลังหมายความว่าถ้าสมมติว่าวันนี้เนี่ยคุณกำลังมีปัญหากับเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงติดกันโฉนดที่ดินติดกันเนี่ยแล้วคุณอยากรู้ว่าในโฉนดที่ดินของเขาเนี่ยมันมีจุดอะไรที่ผิดปกติ หรือมีอะไรที่คุณจะต้องการตรวจสอบหรือเปล่า แต่คุณจะไปขอเพื่อนบ้านตรงๆ มันก็ไม่ได้ไงเพราะเขาคงไม่ให้คุณถูกปะวันนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเดินทางไปที่สำนักงานที่ดินนะ แล้วไปยื่นขอตรวจดูโฉนดที่ดินของเพื่อนบ้านข้างเคียงคุณได้ เพื่อไปดูว่าอะไรที่เป็นข้อสงสัยที่คุณอยากจะตรวจสอบในที่ดินแปลงนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะทำได้นะ ด้วยการไปยื่นเรื่องขอที่สำนักงานที่ดิน และนี่แหละคือหนึ่งประโยชน์ของการที่ที่ดินของเรามันมีก๊อปปี้ที่เป็นฝาแฝดฝากไว้ให้ค่ะ ครูAuraเกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดิน Earth Expert